Hi everyone สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้กับ English and Isan Channel ค่ะมื้อนี้จะอยากมาชวนทุกคนออกกำลังกาย ภาษาอังกฤษก็คือ workout หรือ exercise นั่นเองค่ะ ขอเวลาแค่สิบนาทีก่อนอันนาไปเฮ็ดงาน เป็นอย่างจังมาชวนออกกำลังกายตอนเช้า เพราะว่าจากทฤษฎีที่คุณหมอเว้ามานะคะว่าการออกกำลังกาย สิบ นาทีเนี่ยจะเฮ็ดเร่งการเผาผลาญ ไขมันอยู่ในร่างกายนะคะ เร่งการเผาผลาญและก็การเผาผลาญภาษาอังกฤษก็คือ metabolism นะคะแล้วก็มีการนอกจากเร่งตอนตอนออกกำลังกายแล้ว หลังจากกินข้าวก็เฮ็ดให้ซอยให้การเผาผลาญมันดีขึ้นรวมไปถึงตลอดมื้อเลย แล้วก็จะเฮ็ดให้ร่างกายเฮากระฉับกระเฉงแล้วก็กระปรี้กระเปร่านะคะ ประโยชน์ที่เฮ็ดให้ออกกำลังกายอย่างหนึ่งก็คือแน่นอนเพราะเกิดมีการเผาผลาญมากขึ้น ร่างกายเฮาก็เริ่มมีชงมี shape ขึ้นนะคะ เห็นไหมมี shape มีอย่างขึ้น แล้วก็วิธีการออกกำลังกายมื้อนี้จะเน้นส่วนส่วนบนนะคะ ส่วนบนส่วนแขน และเฮ็ดให้แขนเฮาเล็กลงกระชับมากขึ้นแต่ข้าวขีดเป็นเป็นคนแขนใหญ่นะคะแต่ข้าวขีดเป็นคนแขนใหญ่ตอนเนี้ย แล้วก็แขนย่อย ตอนนี้ก็คือเริ่มกระชับขึ้นหลายก็เห็นผลอีดีอันนี้เฮ็ดต่อเนื่องมาประมาณ สาม เดือนแล้วค่ะ และก็ที่สำคัญนะคะเจ้าของเป็นคนที่เฮ็ดงานอยู่ในออฟฟิศนะคะนั่งนั่งอยู่หน้าจอคอมตลอดเวลา หรือส่วนใหญ่ค่ะย่างย่างย่างก็บ่ได้หลาย ส่วนใหญ่จะนั่งอยู่จอคอมแล้วก็นั่งอยู่เก้าอี้ บ่ได้เกิดก็เลยเกิดปัญหาคือเป็น office syndrome ด้านหลังเนี่ยค่ะ เป็นสะบักจมพอเป็นสะบักจมปุ๊บไปหาคุณหมอเริ่มแรกไปหาคุณหมออยู่โรงพยาบาล ไปหาคุณหมออยู่โรงพยาบาลก็ฉีดยา ฉีดยาประมาณหนึ่งเดือนบ่หายค่ะ อ่ามีคนให้แนะไปนวด ไปนวดแก้สะบักจม นวดโอ้โห กลับมานอนบ่ได้อยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ปวดร้าวนะคะ ก็บ่หายอีก อ่าเอาไหมไปฝังเข็มเด้อมันจังบ่ปวดบ่เจ็บ อ่าไปฝังเข็มมาประมาณสองเดือนก็บ่หายค่ะพอไปประมาณสองเดือนก็บ่หาย กลับมาหาหมอโรงพยาบาลแล้วจากนั้นอีกว่าบอกเพิ่นว่าเฮ็ดจังซั่นจังซี่มันบ่หายอ่ะคุณหมอก็ส่งเลยไปกายภาพ เอาไม่หนักเลยเฮ็ด shock wave ถ้าเกิดไผเคยรู้จักหรือเป็นพยาบาล คำว่า shock wave คือคล้ายๆเอาตอกเสาเข็มค่ะตอกเสาเข็มตึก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 คือเนื้อหลังเข้านี่โอ้โหแบบตอกกลับมานึกว่ากระดูกสิหักปวดร้าวนอนก็บ่ได้ต้องกินยาตลอดพอหายปวดหายร้าวแล้วประมาณสองอาทิตย์บ่หายกลับมากลับไปนั่งเฮ็ดงานกันกลับมาก็คือเก่าค่ะก็คือเกิดอาการแบบ ปวดหลังตึงคือเก่าตึงหลังปวดหลังทรมานเอาละเฮ็ดจังไดเพราะว่าคุณหมอไปหาคุณหมอทุกคนเว้าคือกันว่านอกจากมาแก้รักษาไปต้องออกกำลังกายนำออกการออกกำลังกายเป็นยาที่ดีที่สุดการเลยมาเริ่มออกกำลังกาย ปกติแล้วเจ้าของก็ออกกำลังกายโดยวิธีการย่างเนาะค่ะย่างหรือว่า walking หรือเดิน เดินมื้อละประมาณ สามสิบถึงหนึ่งชั่วโมงอยู่แล้วก่อนนอน มันก็ บ่ดีเท่าอันนี้ แต่ว่าวิธีแบบเนี้ยถือว่าไปได้ได้มาจาก YouTube นะคะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีแต่ของเฮ็ดเช้าเฮ็ดแลงแต่ว่าเฮ็ดเช้าก็สิดีสิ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 ดีก็เลยเอามาแนะนำค่ะ ถ้าเกิดผู้ใดเฮ็ดใหม่ๆเนี่ยบ่ต้องใช้อุปกรณ์หยังเลยแค่นี้ เพราะว่ามันเริ่มเริ่มใหม่ๆก็เฮ็ดยากคือกันสำหรับเจ้าของเนี่ยเฮ็ดมาแล้วสามเดือนก็เพิ่ม advance นะคะก็คือก้าวหน้ามากขึ้นโดยการใช้อุปกรณ์เสริม อุปกรณ์เสริมบ่ต้องซื้อค่ะ มีเพียงแค่ขวดใส่น้ำแค่นี้ค่ะ เพิ่มน้ำหนักแล้วก็เพิ่มการเผาผลาญให้มากขึ้น เดี๋ยวมาลองเฮ็ดกันค่ะแค่สิบนาที เป็นจั่งใดค่ะ นี่ก็ถึงท่าสิบสองแล้วเนาะค่ะเนาะ ถือว่าเป็นท่าสุดท้าย เมื่อยบ่ค่ะ ผู้ลางคนก็ถ้าเกิดร่างกายแข็งแรงหรือเคยเฮ็ดอยู่แล้วก็สิบ่เมื่อย แต่ว่าถ้าเกิดไผเฮ็ดเทื่อแรกเนี่ย มั่นใจเลยว่าเมื่อยค่ะ คนที่เฮ็ดเทื่อแรกแล้วก็พยายามเฮ็ดจนครบ สิบสอง ท่าต่อเนื่องตามคลิปนี้ แบบบ่หยุดเลยถือว่าเก่งเติบค่ะ และก็มันสิส่งผลต่อเนื่องให้ไปสู่สุขภาพดีในอนาคต ฉะนั้นเนี่ยพยายามเฮ็ดทุกมื้อเด้อค่ะ สร้างวินัยให้กับเจ้าของค่ะ ตื่นมาทุกพากันมัวนอนอิดคาแต่เบิ่งโทรศัพท์เล่น อย่า อย่า อย่าพากันว่าว่ามีหมดแหละ แต่ว่าสิเอาเวลาไปเฮ็ดหยังเท่านั้นเอง แค่สิบนาทีมื้อละสิบนาทีค่ะ อยากให้ทุกคนพากันดูแลเจ้าของ หวังว่าเป็นประโยชน์ต่อหนุ่มสาวออฟฟิศเนาะค่ะที่มีอาการปวดหลังหรือเป็นโรค office syndrome ค่ะ แล้วก็พวกแขนใหญ่ค่ะ ลองมาเฮ็ดออกกำลังกายตามคลิปนี้เบิ่งค่ะสิแล้วก็เฮ็ดไปพร้อมๆกันทุกเช้าก็ได้ค่ะ และมาเบิ่งกันว่าพัฒนาการมันสิเป็นจั่งใด ยืนยัน confirm ว่าเห็นผลแน่นอนค่ะสำหรับคนรักสุขภาพ ใช้เวลาบ่โดนค่ะ จั่งใดก็มื้อนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย